บทที่ 380 ตัดศีรษะอย่างแรง มันหยิ่งมากกล้าดียังไงมาแข่งกับฉัน เมื่อเห็นว่าเย่หลิงหยุนไม่ส่องแสง เขาจึงยื่นมือของเทอามาอูเทียนก็เยาะเย้ยยืนอยู่ในความว่างเปล่าราวกับแขนที่เหมือนดาบส่องแสงสีทองเข้ม ความภาคภูมิใจจากสวรรค์แห่งอาณาจักรอมตะที่เพิ่งต่อต้านเขา ไม่กล้าที่จะต่อต้านเนื้อหนังของเขา และทำได้เพียงหลีกเลี่ยงความคมกริบของเขาและเลือกที่จะต่อสู้ ถึงกระนั้นเขาก็ถูกตัดศีรษะในที่สุด ตอนนี้ผู้หญิงที่มีพิธีกรรมทางสงฆ์เพียง300,000 ปีกล้าที่จะต่อสู้อย่างหนักด้วยฝ่ามือของเขาเหรอ ใกล้ตายแล้ว มันเป็นสุนัขที่แย่มาก เย่ลิงยุนกระซิบรอบๆเธอเปลวไฟแห่งถนนนางฟ้าลุกขึ้นและล้อมรอบเขา ทำให้เธอดูเหมือนเธอถูกอาบด้วยไฟนางฟ้า ดวงตาของเธอสดใสและเปล่งประกายสว่างราวกับดวงดาวและรังสีแห่งความเปล่งประกายพุ่งขึ้นมาจากเปลวเพลิงของถนนนางฟ้า ห่อมือหยกของเธองดงามและพราว แม้ว่าการเคลื่อนไหวของเธอจะเรียบง่ายและตรงไปตรงมา แต่ในฝ่ามือหยกนั้นดูเหมือนว่าจะมีพลังที่สามารถทำลายโลกทั้งใบได้ แม้แต่ความว่างเปล่าก็บิดเบี้ยว พื้นที่รอบๆฝ่ามือหยกของเธอพังทลายลงและแม้แต่เวลาก็ยังวุ่นวาย ค่ะ แม้ว่าการเปลี่ยนแปลงของเย่ลิงยุนจะทำให้ WU เทียนรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยและรู้สึกแปลกๆแต่ในไม่ช้าความรู้สึกเหล่านี้ก็ถูกระงับโดยเขา เขาเชื่ออย่างแน่วแน่ว่าเขาจะตัดผู้หญิงที่หยิ่งผยองตรงหน้าเขาออกไปอย่างแน่นอน แรง มีดท้องฟ้าส่องแสงและลำแสงสีทองเข้มเคลื่อนผ่านท้องฟ้าและโลก แบ่งโดมท้องฟ้าออกเป็นสองส่วนน่าสะพรึงกลัว การโจมตีของ WU เทียนนั้นน่ากลัวยิ่งกว่าวันที่ท้องฟ้าถูกปกคลุม และจักรพรรดิอันเดสก็ถือมีดท้องฟ้าแล้วล้มลง แต่เย่หลิงหยุนก็ยังคงไม่เกรงกลัว เขายกมือทักทายอดีต ท้ายที่สุดฝ่ามือหยกก็ตบลำแสงสีทองเข้มทำให้เกิดการปะทะกันครั้งใหญ่ หัวเราะ เสียงเนื้อที่แตกสลายดังออกมาทำให้หัวใจของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ด้านข้างของทุ่งนางฟ้าต้องเชิดชูขึ้นด้วยความกลัวที่จะเห็นฉากของเย่หลิงหยุนเซียงเซียวหยูและถูกแยกออกจากกันด้วยพลังตะขาบในวินาทีถัดมา สิ่งมีชีวิตจากอีกด้านหนึ่งดูเหมือนจะมีจิตใจที่ดี พวกเขาคิดว่าจะไม่มีการสงสัยในการต่อสู้ครั้งนี้เย่หลิงยุนจะถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนโดย WU เทียนเชง อะไร เสียงคำรามอันน่าสลดใจดังขึ้นพร้อมกับเสียงขององค์การปะทะกันซึ่งทำให้ความเย่อหยิ่งจากต่างประเทศประหลาดใจ หากไม่มีเขาเพราะเสียงกรีดร้องมาจาก WU เทียนไม่ใช่เย่ลิงยุน และวินาทีต่อมาเมื่อเทียนเจียวของทั้งสองโดเมนเห็นผลการแข่งขันครั้งนี้ พวกเขาก็ไม่ได้ที่จะรู้สึกตกใจและหายใจเข้า ใบหน้าของ WU เทียนบิดเบี้ยวในขณะนี้และเขาก็กรีดร้องอย่างรุนแรงและแขนของเขากลายเป็นมีดท้องฟ้าก็หายไปนานแล้ว และหักด้วยฝ่ามือหยกของเย่ลิงยุน อย่างไรก็ตามเย่หลิงยุนยืนอยู่ที่นั่นในบรรยากาศที่ลอยอยู่ แต่งกายด้วยชุดสีขาวราวกับหิมะ ปราศจากคราบเลือดและไม่มีรอยแผลเป็นใดๆตก ในการโจมตีครั้งนี้ WU เทียนพ่ายแพ้ มันเป็นไปไม่ได้ ดวงตาของตะขาบแตกร้าวบาดแผลที่แขนหักเลือดพุ่งพล่าน แต่ในขณะนี้ความกลัวและความสับสนในใจของเขาเกินกว่าความเจ็บปวดในบาดแผลมาก เพียงแค่โจมตีนั้นเขารู้สึกเปราะบางและทนไม่ไหวเหมือนกับจิ้งหรีดที่เขย่าต้นไม้ ความรู้สึกเล็กและไร้พลังเขาไม่รู้สึกเลยแม้แต่น้อยเมื่อเผชิญหน้ากับเจ้านายคนแรกในรุ่นของเขา ต่อหน้าผู้หญิงคนนี้จากเซียนอหอยู่ผู้เพาะปลูกมาเพียง300,000 ปีมันจะทำให้เขารู้สึกเช่นนี้ได้อย่างไร ดี ทำได้ดีมาก ฆ่ามันซะ ล้างแค้นให้ฮีโร่ที่ตายไปแล้ว ที่ด้านข้างของดินแดนอมตะเทียนเจี้ยวหลายคนคำรามพวกเขาถูกระงับมานานเกินไปจริงๆ และตอนนี้พวกเขาได้เห็นเทียนเจี้ยวที่เพิ่งตัดศีรษะตัวเองและ WU เทียนเทียนที่น่าทึ่งได้รับบาดเจ็บและมีเลือดออก พวกเขาทุกคนรู้สึกมีความสุขมาก ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้เพียงเพราะคุณอ่อนแอเกินไป โดยไม่สนใจ WU เทียนที่ตกตะลึงอย่างยิ่งเย่หลิงหยุนก็กระพือปีกในชุดขาว ก้าวไปข้างหน้ายื่นฝ่ามือหยกออกมาอีกครั้งและพิมพ์ไปทาง WU เทียนด้วยท่าทางเดียวกับตอนนี้ นี่เป็นการประกาศที่หนักแน่นและทรงพลัง แม้ว่าเธอจะไม่ได้ใช้วิธีและกฎหมายใดๆ แต่เธอก็เชื่อว่าอู่เทียนจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเธอ ฉันไม่เชื่อค่ะ ดวงตาของ WU เทียนเต็มไปด้วยความโกรธเขายื่นแขนที่สมบูรณ์อีกข้างหนึ่ง กลายเป็นดาบแห่งสวรรค์อีกครั้ง และสับไปที่ฝ่ามือหยกของเย่ลิงยุน เพื่อขอให้เลือดล้างความอับอายเมื่อสักครู่นี้ หัวเราะ อย่างไรก็ตามจากการโจมตีซ้ำอู่เทียนรู้สึกหมดหวังยังคงราวกับว่าตอนนี้แขนอีกข้างของเขาถูกเย่หลิงยุนทุบอย่างง่ายดาย แขนทั้งสองแตกเป็นเสียงเลือดไหลออกมาจากบาดแผลและความเจ็บปวดที่ไม่มีใครเทียบได้ทำให้หอวู่เทียนทนไม่ไหวและคำราม ในที่สุดเขาก็กลัวในที่สุดเมื่อรู้ว่านางฟ้าที่อยู่ตรงหน้าเขาคือศัตรูที่แท้จริง ฉันเกรงว่ามีเพียงความเย่อหยิ่งที่สุดในโลกเท่านั้นที่สามารถโต้แย้งได้ ไม่ใช่ว่าเขาสามารถต่อสู้กับมันได้ เมื่อคิดถึงสิ่งนี้อู่เทียนก็ไม่สนใจความอับอายที่อยู่ในใจของเขา และสัญชาตญาณในการเอาชีวิตรอดของเขาทำให้เขาต้องบินไปในทิศทางของสิ่งมีชีวิตมากมายในต่างแดน เขายอมรับความพ่ายแพ้และพร้อมที่จะหลบหนี การเคลื่อนไหวของหอวู่เทียนทำให้สิ่งมีชีวิตในทั้งสองโดเมนเกิดความโกลาหล ตอนนี้สงครามมาถึงแล้ว WU เทียนเป็นสิ่งมีชีวิตตัวแรกที่เลือกที่จะหลบหนี ฉันไม่อยากหนีด้วยแต่ผู้หญิงคนนี้แข็งแกร่งเกินไปและฉันก็สู้มันไม่ได้เลย แม้ว่าฉันจะทำต่อฉันก็จะตายอาจารย์อันลันจะเข้าใจฉันอย่างแน่นอน อู่เทียนคำรามอย่างดุเดือดในใจ หากความแข็งแกร่งของคู่ต่อสู้ใกล้เคียงกับเขาเขาอาจจะยังเลือกที่จะต่อสู้อย่างหนัก แต่ตอนนี้เขาไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกับคู่ต่อสู้ การแข่งขันครั้งนี้จะดำเนินต่อไปได้อย่างไร WU เทียนหนีด้วยแรงผลักดันแต่เย่ลิงยุนจะปล่อยเขาไปอย่างง่ายดายได้อย่างไร เมื่อเห็น WU เทียนหนีไปเย่ลิงยุนก็ตะคอกอย่างเย็นชาและชี้เหมือนมีดฟันไปในทิศทางที่ WU เทียนหนีไป ปล่อยฉัน บัส นิ้วผ่านไปหักมีดท้องฟ้าอยู่บนท้องฟ้าและใบมีดที่คมกริบส่องแสงการบังคับและโมเมนตัมก็น่ากลัวกว่าหอวูเทียนในตอนนี้ หัวเราะ จู่ๆตะขาบที่หลบหนีอย่างบ้าคลั่งก็หยุดและมองลงไปด้วยความไม่เชื่อ ในขณะนี้ร่างกายของเขาถูกตัดออกเป็นสองส่วนโดยไม่รู้ตัว และร่างกายส่วนล่างถูกตัดออกอย่างอ่อนแรง และเลือดอมตะสีดำบริสุทธิ์ก็ถูกพ่นลงในความว่างเปล่า ตอนนี้เขายังคงขู่ที่จะผ่าเย่ลิงยุนออกเป็นสองส่วนแต่เพียงครู่ต่อมาคนที่ถูกตัดครึ่งก็ถูกแทนที่ด้วยตัวเขาเอง บทที่ 381 สหายที่แปลกใหม่ที่ 9 โมสิ่งมีชีวิตอมตะที่ทรงพลังกล่าวว่าร่างกายของเขาถูกผ่าครึ่ง แม้ว่าจะเหลือเลือดเพียงหยดเดียว แต่เขาก็สามารถเกิดใหม่ได้ด้วยเลือด อย่างไรก็ตามดาบสวรรค์ของเย่ลิงยุนซึ่งได้รับการเปลี่ยนรูปด้วยนิ้วนี้ มีเจตจำนงและหลักการของเธออยู่ เมื่อเขาผ่าเนื้อของ WU เทียนเขาก็กัดกร่อนเนื้อและจิตวิญญาณของเขาอย่างบ้าคลั่ง การรุกอันทรงพลังนี้ไม่สามารถหยุดได้โดย WU เทียนเลยแต่เขายืนกรานที่จะหายใจเป็นเวลา 2-3 วินาที จากนั้นก็ส่งเสียงกรีดร้องด้วยความไม่เต็มใจ เนื้อและเลือดของเขาก็หายไปและตกลงไป การต่อสู้เริ่มต้นในทันทีและจบลงในทันที มันกระทันหันจนทำให้นักศึกษาต่างชาติจำนวนมากยอมรับไม่ได้ เป็นไปได้อย่างไรเนื้อของ WU เทียนเทียนนั้นแข็งแกร่งไม่ได้อ้างว่าคิงคองนั้นไม่เลวเลยแม้ว่าปรมาจารย์10อันดับแรกในรุ่นของเขาจะต่อสู้กับเขา แต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะทำลายเนื้อของ WU เทียนด้วยเพียงฝ่ามือเท่านั้นจากมือของเขา กลุ่มสิ่งมีชีวิตแปลกหน้าเคลื่อนตัว และนับตั้งแต่การต่อสู้มาจนถึงปัจจุบัน รูปลักษณ์ของพวกมันก็ดูสง่างามเป็นครั้งแรก เมื่อก่อนแม้ว่า SHI ชานจะยิงแม้กระทั่งฆ่าคนไปไม่กี่คนก็อย่าปล่อยให้พวกเขาดูมีเกียรติขนาดนี้ เพราะ SHI ชานนั้นแข็งแกร่งแต่ก็ยังยอมรับได้ แต่เย่หลิงหยุนนั้นแตกต่างออกไป ความแข็งแกร่งของเธออยู่นอกเหนือจินตนาการของราชาหนุ่มแปลกหน้าเหล่านี้ทำให้พวกเขาเป็นที่ยอมรับไม่ได้ ต่างจากดินแดนต่างแดนที่เงียบงันอย่างกระทันหัน ดินแดนนางฟ้าเดือดพล่านและส่งเสียงเชียร์อย่างดุเดือด นี่เป็นชัยชนะที่น่ายินดีและพ่ายแพ้อย่างสิ้นเชิง ในการต่อสู้ครั้งก่อนพวกเขาถูกปราบปรามมานานเกินไปในที่สุดพวกเขาก็ได้เห็นชัยชนะเช่นนี้แล้ว ทุกคนอดเชียร์ไม่ได้ อย่างไรก็ตามทั้งหมดนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น หลังจากการสังหาร WU เทียนอย่างทรงพลังดวงตาของเย่ลิงยุนก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยและพวกเขาก็ถูกโยนไปในทิศทางของชายต่างชาติ โดยพูดอย่างใจเย็น ต่อไป คำราม พวกแมลงผู้ต่ำต้อยกล้าตะโกนเจอข้าจะเชื่อเจ้า เสียงคำรามที่เต็มไปด้วยความโหดร้ายดังขึ้น ทิศทางของฝูงชนที่แปลกใหม่หมอกสีดำลอยขึ้นมา ร่างที่แข็งแกร่งมากพุ่งไปข้างหน้าราวกับสายฟ้า มันคือสิงโตฟินิกซ์สีเลือด หลังจากที่ได้เห็นสัตว์ร้ายที่พุ่งไปข้างหน้า ที่ด้านข้างของอาณาจักรอมตะเทียนเจียวกอดไม่ได้ที่จะอุทาน ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความกลัว มันเป็นรูปร่างที่แข็งแกร่งอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ด้วยลำตัวที่ยาวถึง100 ฟุตราวกับภูเขาวิเศษมีขนสีแดงราวกับเลือด หัวมันใหญ่มากและดวงตาก็เหมือนพระจันทร์สีเลือด มันส่งสายตาที่ดุร้ายและดุร้าย และฟันที่แหลมคมของมันก็คมมากซึ่งทำให้ผู้คนรู้สึกหวาดกลัว สิงโตฟีนิกซ์สีเลือดเป็นสองสายเลือดที่แข็งแกร่งของสัตว์หายาก ทายาทของฟีนิกซ์สีเลือดที่ร่วงหล่นรวมกับสิงโตแห่งความมืดมีข้อดีของสองสายเลือด ความสง่างามไม่ด้อยกว่าสองสายเลือดนี้ สิงโตฟีนิกซ์โลหิตผู้นี้มีการฝึกฝนมา 1.2 ล้านปีอยู่ในอันดับที่ 9 ในบรรดาพระภิกษุต่างชาติในรุ่นของเขา ตอนนี้เขาเพิ่งเล่นด้วยและเขาก็เป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่แปลกใหม่ด้วย พลังการต่อสู้เพียงหนึ่งเดียวที่เขาติดอันดับ1ใน 10 อันดับแรก และพลังการต่อสู้ของเขายังทำให้เทียนเจี้ยวหลายคนที่อยู่เคียงข้าง Immortal Terrify รู้สึกหวาดกลัว เช่นเดียวกับที่เย่ลิงยุนกำลังฆ่า WU เทียนในตอนนี้สิงโตฟินิกซ์เลือดตัวนี้ใช้กลอุบายเพียงไม่กี่อย่างเพื่อสังหารความเย่อหยิ่งจากสวรรค์ของทุ่งนางฟ้าที่ต่อต้านมัน และเปิดปากใหญ่ของอ่างเลือดเพื่อฆ่าร่างของนางฟ้ายูเทียนเจี้ยวที่ถูกกลืนเข้าไปท้องของเขา ไม่เพียงแค่นั้นแต่หลังจากสงครามครั้งนั้นเขายังดูถูกและบอกว่าเขาจะไม่เล่นอีก เพราะความแข็งแกร่งของวิญญาณที่อยู่ด้านข้างของอาณาจักรอมตะนั้นอ่อนแอเกินไปและไม่คุ้มกับการยิงของเขา นี่เป็นการดูถูกเปลือยเปล่าแต่ตอนนี้เย่ลิงยุนรู้สึกหงุดหงิดจู่ๆก็ถูกยิง คำราม สิงโตฟินิกซ์โลหิตหลุดออกไปและกรงเล็บคู่หนึ่งโบกมือไปทางเย่หลิงหยุน ตัดท้องฟ้า และในปากของเขาเขาคำรามเสียงดังคลื่นอากาศเสมือนจริงคำรามเหมือนทะเล และกระแทกกวาดไปในทิศทางที่เย่ลิงยุนยืนอยู่ คลื่นเสียงกระเพื่อมกวาดล้างความว่างเปล่าไร้ขอบเขต และสั่นสะเทือนเป็นเวลา9 วัน 10 แห่ง สิงโตฟินิกซ์สีเลือดขึ้นมาและใช้พรสวรรค์และเวทมนต์ที่สืบทอดมาจากเส้นเลือดของสิงโตดำ สิงโตคำราม นี่เป็นวิธีการโจมตีที่แปลกหากไม่ประมาทสักนิดคนเป้าหมายจะถูกโจมตีอย่างแรง พลังของคลื่นเสียงยังทำให้โลกสวรรค์ที่อยู่ห่างไกลเย่อหยิ่ง ใบหน้าของพวกเขาเปลี่ยนไปทันที อย่างไรก็ตามเมื่อเผชิญกับการโจมตีอย่างกระทันหันและรุนแรงของราชสีห์ฟินิกซ์โลหิต เย่หลิงหยุนยังคงสวมชุดสีขาวยืนอยู่ที่นั่นอย่างเงียบๆโดยไม่ได้ขยับเท้าเลย เช่นเดียวกับที่ WU เทียนเทียนเพิ่งต่อสู้เธอเพียงแค่ยกมือขวาของเธอขึ้นอย่างอ่อนโยนราวกับหยก สร้างผนึกธรรมในความว่างเปล่าจากนั้นตบไปในทิศทางของสิงโตฟีนิกซ์สีเลือด ปัง แค่เอาฝ่ามือออกทุกอย่างก็สั่นไหวและโลกก็สูญเสียสีสันไป สวรรค์ดูเหมือนจะยอมจำนนสั่นสะเทือนและคำราม นี่คือพลังเหนือธรรมชาติที่อยู่ยงคงกระพัน ซึ่งสามารถปราบปรามโลกและสะท้อนกับดาวทั้งหมด คลื่นเสียงคำรามของดาวดาวที่กระจัดกระจายจากปากของสิงโตบลาดฟีนิกซ์พังทลายลงทันทีที่ฝ่ามือของเย่ลิงยุนและหายตัวไปในความว่างเปล่าโดยไม่ทิ้งสิ่งใดไว้ข้างหลัง ซึ่งถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นความว่างเปล่าด้วยฝ่ามือของเย่ลิงยุน หลังจากนั้นฝ่ามือของเย่หลิงหยุนก็ถูกตัดตอนและทันใดนั้นก็มีรอยพิมพ์บนหน้าผากของสิงโตฟินิกซ์สีเลือด ฝ่ามือหยกสีขาวดูเหมือนจะมีพลังในการวัดโลก ทำลายกระดูกหน้าผากที่แข็งที่สุดของสิงโตฟินิกซ์เลือดได้โดยตรง มันจึงกรีดร้องและบินออกไป นี่เป็นฉากที่ทำให้ต้องอ้าปากค้าง ตกตะลึงและเงียบงัน สิงโตฟีนิกซ์โลหิตที่ดุร้ายและมองไปรอบๆตอนนี้รู้สึกเขินอายมากแม้ว่าเขาจะใช้พรสวรรค์ของเขาแต่ก็ไม่ใช่ศัตรูของอีกฝ่ายเขาถูกทุบตีแล้วบินออกไป บทที่ 382 อยู่ยงคงกระพัน หัวเราะ ฟีนิกซ์สีเลือดพ่นเลือดออกมาและหมอกสีดำบนหน้าผากก็ร่วงหล่น ซ่อมแซมกระดูกที่แตกโดยเย่หลิงหยุน คำราม แม่ลงตัวน้อยคุณทำให้ฉันโกรธได้สำเร็จ เสียงคำรามของสิงโตฟีนิกซ์โลหิตดังก้องไปทั่วท้องฟ้า และรู้สึกโกรธอย่างยิ่ง ตัวตนของเขาคืออะไร ทายาทของนกฟีนิกซ์สีเลือดที่ร่วงหล่นและสิงโตแห่งความมืดซึ่งมีตัวตนที่ได้รับการเคารพอย่างสูง ขณะนี้ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากผู้หญิงที่อายุน้อยกว่าเขามากเกินไป นี่เป็นความอัปยศที่ทนไม่ได้จริงๆ คำราม สิงโตฟีนิกซ์โลหิตคำราม และรากของแผงคอก็ยืนขึ้นและทันใดนั้นก็เปิดปากใหญ่ของอ่างเลือด ราวกับว่าจะกลืนกินทั้งโลก เสียงคำรามแห่งความโกรธดังก้องไปทั่วสนามรบ มันกลืนคังยูทั้งชิ้นไปในคำเดียวรวมถึงที่ยืนของเย่ลิงยุนด้วยมันต้องถูกห่อและขัดเกลากลืนกินโลก นี่เป็นพลังเวทมนต์อันยิ่งใหญ่อีกประการหนึ่งที่สิงโตฟีนิกซ์โลหิตครอบครอง ก่อตัวเป็นไฟชำระอันน่าสยดสยองในปากของเขา ราวกับเตาอบที่บรรจุทุกสิ่งในโลก จากนั้นจึงกลั่นกรองอย่างไร้ความปราณี เมื่อเห็นเย่หลิงหยุนถูกกลืนเข้าไปในทางเข้าโดยสิงโตฟีนิกซ์สีเลือด เทียนเจียวจำนวนมากที่อยู่ด้านข้างของดินแดนอมตะก็อดไม่ได้ที่จะอุทาน แม้ว่าพวกเขาจะคิดว่าเย่หลิงหยุนไม่ควรพ่ายแพ้ง่ายๆเช่นนี้ แต่การได้เห็นเธอถูกสิงโตฟีนิกซ์สีเลือดกลืนเข้าปาก ก็ยังทำให้พวกเขากระโดดอยู่ในใจ อย่างไรก็ตามความกังวลของพวกเขาอยู่ได้ไม่นาน สิงโตฟีนิกซ์สีเลือดเพิ่งกลืนเย่หลิงหยุนเข้าไปในปาก จากนั้นก็ส่งเสียงหอนอย่างน่าสังเวช เพราะปากของเขาถูกแทงและเขี้ยวอันแหลมคมของเขาก็หัก ซึ่งกลืนกินโลกและไม่สามารถดักเย่หลิงหยุนได้เลยเธอกลับคำนวณมันและโจมตีนกฟีนิกซ์โลหิตอีกครั้ง ค่าการโจมตีครั้งแล้วครั้งเล่าทำให้สิงโตบลัดฟีนิกซ์โกรธจัดอย่างมากโดยใช้วิธีที่แข็งแกร่งที่สุด ทันใดนั้นปีกคู่หนึ่งยาวหลายร้อยฟุตก็ยื่นออกมาจากทั้งสองข้างของร่างกายของเขา สร้างความโกลาหลราวกับว่าจะทุบทั้งโลกให้เย่หลิงหยุน ปีกฟีนิกซ์โลหิตที่ร่วงหล่น ในที่สุดสิงโตฟีนิกซ์โลหิตก็ใช้วิธีกดล่างสุด โอเค ทันทีที่ปีกฟีนิกซ์โลหิตที่ร่วงหล่นออกมา ผู้หญิงคนนี้จะต้องดื่มความเกลียดชังอย่างแน่นอน ในทิศทางต่างประเทศเมื่อเห็นปีกสีเลือดคู่หนึ่งเติบโตอยู่ข้างสิงโตฟีนิกซ์สีเลือด เทียนเจียวหลายคนก็ตกตะลึงโดยคิดว่าไม่มีความสงสัยในการต่อสู้ครั้งนี้ ปีกฟีนิกซ์สีเลือดที่ร่วงหล่นเป็นพลังเหนือธรรมชาติที่ทรงพลังที่สุดที่สิงโตฟีนิกซ์สีเลือดสืบทอดมาจากฟีนิกซ์สีเลือดที่ร่วงหล่น ว่ากันว่าปีกฟีนิกซ์สีเลือดคู่หนึ่งสามารถตัดทุกสิ่งในโลกและอยู่ยงคงกระพันในโลกได้ เมื่อเห็นว่าสิงโตฟีนิกซ์โลหิตใช้วิธีการขั้นสูงสุด สวรรค์ของอาณาจักรอมตะก็น่าเกรงขาม และดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความวิตกกังวลเย่ลิงยุนจะรับช่วงต่อการโจมตีนี้ได้หรือไม่ อ้าวไม่ตัดหมดเลยเหรอแล้วดูว่าจริงหรือเปล่า เย่หลิงยุนกระซิบฝ่ามือสีขาวและตกผลึกของเธอยืนขึ้น บีบผนึกอมตะและชี้เหมือนมีดโบกมือไปที่ปีกของสิงโตฟีนิกซ์โลหิต เจิ้งเจี้ยนมังชงเซี่ยวเพียงปลายนิ้วของเย่ลิงยุนก็กลายเป็นดาบอมตะที่ไม่มีใครเทียบได้ มีรูปร่างเรียบง่ายแต่ด้วยการที่เย่ลิงยุนก้าวไปข้างหน้ามันก็ทำให้เกิดแสงสว่างจ้า ดูเหมือนว่าทุกคนจะเห็นหญ้าดาบเก้าใบยืนอยู่บนท้องฟ้า ใบไม้โบกสะบัดและดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดวงดาวถูกตัดอย่างไม่ชัดเจน กลยุทธ์ดาบคำหญ้า หลังจากเวลาผ่านไปหลายปีในที่สุดเย่หลิงหยุนก็ได้แสดงกลยุทธ์ดาบลึกลับนี้อีกครั้ง ตอนนี้เย่หลิงยุน SHI แสดงทักษะดาบนี้แต่มันแข็งแกร่งกว่าตอนนั้นมาก แม้แต่อดีต GY หวังสือก็ไม่สามารถเปรียบเทียบได้ เย่หลิงหยุนเชี่ยวชาญแก่นแท้ของกลยุทธ์ดาบนี้มาเป็นเวลาหลายพันปีในการควบคุมอารมณ์และฝึกฝน และเขาได้ตระหนักถึงสถานการณ์ขั้นสูงสุดแล้ว แรง มีเดือยและเดือยพุ่งออกมาจากดาบนางฟ้าโบราณนี้ เมื่อเส้นทางถูกเปิดความโกลาหลก็เปิดออกและทุกสิ่งที่มองเห็นได้ก็ถูกทำลาย และความแวววาวก็งดงามมาก เฉียง ดาวอังคารกำลังสาดกระเซ็นปีกฟีนิกซ์เลือดที่ร่วงหล่นของสิงโตฟีนิกซ์เลือด และดาบนางฟ้าที่เปลี่ยนรูปด้วยปลายนิ้วของเย่หลิงหยุนปะทะกันอย่างดุเดือดก๊าซอมตะพลุ่งพล่านเลือดกระจัดกระจายไปบนท้องฟ้าและโลกก็เหมือนกับว่าทุบ ทันใดนั้นนักดาบที่แวววาวยังทำให้โลกทั้งสองของเทียนเจียวหลับตาลงและไม่กล้ามองโดยตรง เนื่องจากพลังของหลักคำสอนที่ไม่มีใครเทียบได้บรรจุอยู่ในมันดาลาดาบ หากคุณต้องการดูมันอย่างฝืนคุณอาจถูกพลังที่มีอยู่ในมันดาลาดาบมืดบอด อะไร เสียงคำรามตะโกนดังขึ้นอีกครั้งซึ่งทำให้ฉันตกใจ ในกลางอากาศขนสีแดงก็หมุนและเหี่ยวเฉาและเลือดสีดำก็กระเซ็นไปทั่วท้องฟ้า คราวนี้บลัดฟีนิกซ์พ่ายแพ้ เขาบินออกไปและปีกทั้งสองของเขาก็พังทลายลงด้วยก๊าซดาบที่พุ่งออกมาจากดาบนางฟ้า และไม่มีอยู่อีกต่อไป บาดแผลที่น่าสยดสยองทั้งสองทะลุเข้าไปในร่างของสิงโต และเลือดก็ไหล และพวกเขาก็หยุดมันไม่ได้ ปีกฟีนิกซ์สีเลือดที่อ้างว่าได้ฟาดฟันไปทั่วโลก จริง ๆ แล้วถูกทำลายลงด้วยดาบนางฟ้าที่เปลี่ยนรูปแบบโดยลัทธิเต๋าของเย่หลิงหยุน ฉากนี้ทำให้กลุ่มชาวต่างชาติเป็นใบ้และพูดไม่ออก ในหมู่พวกเขาบลัดฟีนิกซ์ไลออนถือได้ว่าเป็นคนที่แข็งแกร่งเมื่อปีกบลัดฟีนิกซ์ที่ร่วงหล่นออกมาแทบไม่มีใครกล้าที่จะปล้นขอบของมัน แต่ตอนนี้กลับพ่ายแพ้ด้วยน้ำมือของหญิงสาวในแดนสวรรค์คนนี้แล้วเหรอ ตาย สิงโตฟีนิกซ์โลหิตถูกโจมตีอย่างแรง และไม่มีผลกระทบใดๆต่ออารมณ์ของเย่หลิงหยุนเธอมีกระสุนต่อเนื่องและมีดาบจำนวนนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นจากความว่างเปล่า พันรอบปลายนิ้วของเธอจากนั้นก็ถูกงอโดยงอของเธอพุ่งออกไป บินไปทางสิงโตฟีนิกซ์โลหิตไปด้วย ซิวซิวรังสีของหิมะที่สดใสและทักษะดาบที่สดใส ตัดผ่านท้องฟ้าฟันกาแล็กซี่ที่แขวนอยู่ทำลายไม่ได้และไม่มีอะไรสามารถหยุดได้ฟันไปทางสิงโตฟีนิกซ์โลหิตเกือบจะถึงขีดสุดเสียงคร่ำครวญขององค์การปราบปรามโลกและโลก สิงโตฟีนิกซ์สีเลือดไม่ใช่คู่ต่อสู้แม้ว่าเขาจะสละปีกฟีนิกซ์เลือดที่ร่วงหล่นแล้ว ไม่ต้องพูดถึงว่าปีกซีออนคู่นั้นถูกทำลายไปแล้วเหรอ ภายใต้ท้องฟ้าแห่งดาบสิงโตฟีนิกซ์เลือดนี้ไม่สามารถซ่อนตัวได้ และถูกสับเป็นเนื้อแตกทันทีถูกทำลายล้างไปจากโลกนี้โดยสิ้นเชิง บทที่ 383 ต่อไป สิงโตฟีนิกซ์โลหิตล้มลง ภาพดูเหมือนจะหยุดนิ่งในขณะนี้และทำให้ทุกคนตกใจ ราชสีห์ฟีนิกซ์โลหิตซึ่งอยู่ในอันดับที่ 9 ในโลกที่แปลกใหม่ มีทายาทของสองสายเลือดของบลัดฟีนิกซ์และราชสีห์ทมิฬที่ร่วงหล่น และถูกคู่ต่อสู้ที่เรียบร้อยซึ่งตัวเล็กกว่าเขามากเกินไปสังหาร ความเงียบงันในสนามรบเหล่าราชาหนุ่มในต่างประเทศรู้สึกว่าไม่อาจยอมรับได้สิงโตฟีนิกซ์โลหิตพ่ายแพ้อย่างเลวร้ายเกินกว่าที่พวกเขาคาดไว้ และความเย่อหยิ่งจากสวรรค์มากมายที่ด้านข้างของทุ่งนางฟ้าก็เปล่งเสียงเชียร์ดังเช่นภูเขาและสึนามิ ในศึกครั้งนี้พวกเขาชนะ ขอบคุณนางฟ้าเย่ที่ช่วยฝ่าบาทของฉัน หลายคนรู้สึกขอบคุณเย่ลิงยุนอย่างจริงใจถ้าไม่ใช่เพื่อเธอการต่อสู้ระหว่างทั้งสองอาณาจักรในวันนี้ ฉันเกรงว่าด้านหนึ่งของแดนสวรรค์จะถูกลดทอนลงจนกลายเป็นเรื่องน่าหัวเราะ การตัดทั้ง WU เทียนและไลออนฟีนิกซ์ไลออนอย่างต่อเนื่องเป็นเหตุผลที่เย่ลิงยุนสามารถยุติได้แล้วแต่เธอยังคงยืนอยู่ในสนามรบและไม่เคยขยับเลย เธอมองไปในทิศทางของกษัตริย์หนุ่มหลายองค์ในต่างประเทศ ริมฝีปากของเธอก็สว่างขึ้นและน้ำเสียงของเธอก็เรียบ ต่อไป เธอไม่ได้เลือกที่จะจบแต่หลังจากฟันคู่ต่อสู้ไปสองคนแล้ว เธอก็จะกลับมาต่อสู้อีกครั้ง ความเย่อหยิ่ง ข้าทั้งสองคนคิดว่าคุณจะอยู่ยงคงกระพันจริงๆเหรอ ไม่มีใครในโลกของฉันจริงๆ การกระทำของเย่ลิงยุนทำให้ราชาหนุ่มแปลกหน้าทุกคนโกรธเคือง การตายของหอวู่เทียนและราชสีห์ฟินิกซ์โลหิตไม่เพียงทำให้พวกเขารู้สึกหวาดกลัว แต่ยังกระตุ้นความชั่วร้ายในร่างกายของพวกเขาอีกด้วย การต่อสู้ของเย่หลิงหยุน คุณขึ้นมา เย่หลิงยุนยกนิ้วยกขึ้นเล็กน้อยแล้วชี้ไปที่คู่ต่อสู้ นี่คือสิ่งมีชีวิตที่มีร่างกายกำยำและมีแขน 18 แขน ผมบนร่างกายเป็นสีแดงเพลิงและแม้แต่ดวงตาก็ยังเป็นสีแดงมันเป็นที่น่ากลัว นี่คือกษัตริย์องค์เล็กของกลุ่มชาติพันธุ์ว่านหลัวที่แปลกใหม่ ชื่อว่าหลัวซุยผู้ซึ่งฝึกฝนมานับล้านปีและอยู่ในอันดับที่ 8 ในบรรดาคนรุ่นใหม่ที่แปลกใหม่ ตอนนี้เขาเล่นมาหลายครั้งแล้วและเขาก็ดุร้ายมากเขาฉีกความเย่อหยิ่งจากสวรรค์ที่อยู่ด้านข้างของอาณาจักรอมตะ ฉีกมันออกเป็นชิ้นๆและแม้กระทั่งกัดเนื้อและเลือดของมัน แม้ว่าเวลาบวชของเขาจะสั้นกว่าสิงโตฟินิกซ์โลหิต แต่ในแง่ของความแข็งแกร่งเขาแข็งแกร่งกว่าสิงโตฟินิกซ์โลหิตเสียอีก กล้าดูถูกฉันฉันจะฉีกคุณเป็นชิ้นๆนิดหน่อย หลัวเสี่ยวชางเซียวรีบวิ่งไปข้างหน้าเสียงของเขาเย็นชามากเมื่อมองไปที่ดวงตาสีแดงเข้มทั้งสองข้างของเย่หลิงหยุน ซึ่งเต็มไปด้วยเจตนาฆ่าอย่างบ้าคลั่งและโหดร้าย บัส เสียงกึกก้องของทหารศักดิ์สิทธิ์ที่ข้ามความว่างเปล่าดังขึ้น นั่นคือลูกยิงของหลัวซุยบนแขนทั้ง 18 ข้างของเขาเขาถือทหารศักดิ์สิทธิ์ ทหารจักรวรรดิทั้ง 18 คนโบกมือพร้อมกัน ฉากและพลังทำลายล้างนั้นไม่เคยมีมาก่อน แม้ว่าจะเป็นนางฟ้าธรรมดาก็ตาม เมื่อเผชิญกับกระบองนี้ฉันกลัวที่จะเสียใจ แม้แต่เจิ้นเซียนที่ทรงพลังกว่าก็สามารถหลีกเลี่ยงความคมกริบของมันได้และไม่กล้าต้านทาน อย่างไรก็ตามเย่ลิงยุนนั้นแตกต่างออกไปตั้งแต่เริ่มสงครามเธอยืนอยู่ที่นั่นอย่างเงียบๆเสมอและไม่เคยถอยกลับกลางทาง ทหารจักรวรรดิ 18 คนเพิ่มร่างกาย ซึ่งดูเหมือนสำหรับเธอแล้วเป็นเหมือนสายลมที่พัดมาซึ่งไม่มีนัยสำคัญเลย ชุดคำสั่งที่ฟังดูเหมือนเสียงร้องเจ๊กเจ๊กพุ่งออกมาจากนิ้วทั้ง 5 ของเย่ลิงยุนลัดเลาะไปรอบๆเธอและสร้างโล่ดาบเพื่อปกป้องเธอ ติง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  ทหารจักรวรรดิ 18 คนโบกมือและชนกับโล่ดาบด้านนอกกลางของเย่หลิงหยุนทำให้เกิดเสียงกระแทกนับไม่ถ้วน แต่สิ่งที่ทำให้นาวลูโอดูน่าเกลียดก็คือแม้ว่าดาบในมือของเขาจะถูกเฉือนไป แต่โล่ดาบที่ถูกปกป้องด้วยถนนหลายพันสายนั้นก็เหมือนกับทำลายไม่ได้ ไม่ต้องพูดถึงหักเลยแม้แต่รอยแตกแม้แต่น้อยก็ไม่เคยปรากฏ พอไหม เสียงเย็นชาดังขึ้นซึ่งทำให้ลั่วซูตกใจ อย่างไรก็ตามเขาไม่รอมาตรการป้องกันใดๆนิ้วที่สดใสราวกับดาบยิงจากโล่ดาบและหักแขนของเขาโดยตรง คำราม ลูโอสุถอยห่างจากความเจ็บปวดและแขนของเขาก็ถูกตัดออกในวันแรกขององค์การต่อสู้ นี่เป็นความอัปยศอย่างยิ่ง อันเปียวหมูหนีหลัวซุยตัดสินใจเด็ดขาดมากเมื่อเห็นว่าการโจมตีดังกล่าวไม่ถูกต้อง เขาจึงสูญเสียทหารของจักรพรรดิในมือไปทันที ใจของเขาหวั่นไหวเนื้อก็เกิดใหม่และแขนที่ 18 ก็ถูกสร้างขึ้นใหม่ จากนั้นก็สวดมนต์ทำอันลึกลับในปาก และแขนทั้ง 18 ก็เริ่มผนึกเข้าด้วยกัน ผนึกเวทมนต์ที่เกิดขึ้นบนแขนแต่ละข้างนั้นแตกต่างกัน มีการพิมพ์ 18 แขนอย่างต่อเนื่อง และการพิมพ์แต่ละครั้งจะไม่เหมือนกัน มันพราว เมื่อเห็นผนึกอันบ้าคลั่งของหลัวซุย พวกผู้เย่อหยิ่งจากสวรรค์ที่อยู่ด้านข้างของดินแดนนางฟ้าต่างพากันหายใจเข้า ผนึกเวทมนต์เป็นพลังเวทมนต์ซึ่งเป็นเทคนิคลับชนิดหนึ่ง ตอนนี้ลูโอซูโอถูกผนึกอย่างบ้าคลั่งฉันไม่รู้ว่ามีผนึกเวทมนต์พิมพ์ออกมากี่อันในพริบตา ซึ่งเพียงพอที่จะพิสูจน์ว่าพลังขององค์การโจมตีครั้งนี้น่ากลัวเพียงใด เมืองเวทมนต์ลูโอเอไอฉางเซี่ยวด้านหลังเขาภูเขาเวทมนต์ไทโกอันมืดมิดปรากฏขึ้นในความว่างเปล่าตั้งแต่เริ่มต้น และกดลงไปที่เย่ลิงยุน นี่คือภูเขาปีศาจเปื้อนเลือดซึ่งประกอบด้วยปริศนาเวทมนต์นับไม่ถ้วน มันฆ่าอากาศและมีพลังที่ไม่มีใครเทียบได้ ในอดีตลูโอชุยใช้เคล็ดลับนี้เพื่อทราบว่าเมืองนี้สังหารฝ่ายตรงข้ามได้กี่คน วันนี้เขาเชื่อว่าเขาสามารถปราบผู้หญิงคนนี้ได้เหมือนเดิม ภูเขาเวทมนต์นั้นต่ำมากและสูงจนเต็มไปด้วยเลือด ซึ่งทำให้ผู้คนรู้สึกใจสั่น อย่างไรก็ตามเย่หลิงหยุนยืนอยู่ข้างใต้ไม่มีท่าทีโบกมือเล็กน้อยเธอแค่วางมือซ้อนกันทำขวดท่านางฟ้าอยู่ในฝุ่นเล็งไปที่ภูเขาเวทมนต์เหนือหัวของเธอ เพิ่งยกขวดขึ้นและมีการบังคับแอร์และลมหายใจอันน่าสะพรึงกลัวของราชาก็ออกมาจากขวด บทที่ 384 หญิงจริงๆ เออเวนิวอควาเรียสซึ่งถือโดยเย่ลิงยุนในฝ่ามือของเขาเล็งไปที่ภูเขาเวทมนต์เหนือหัวของเขาฆ่าคนโบราณและสมัยใหม่ ขวดริมถนนนี้สร้างโดยเต่าผู้ไม่มีที่สิ้นสุดและเป็นปริศนาแห่งความลึกลับของเย่หลิงหยุน บูม ลำแสงอันน่าสยดสยองพุ่งออกมาจากขวด ทั้งหมดเป็นอักษรรูนของถนนพวกมันดุร้ายและไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อลำแสงรูนไม่มีที่สิ้นสุดพุ่งออกมาจากขวดแห่งสวรรค์และโลก โลกและโลกก็มืดสลัวความผันผวนอันน่าสยดสยองไม่ว่าจะเป็นความภาคภูมิใจบนสวรรค์ของดินแดนนางฟ้าหรือราชาหนุ่มแห่งต่างแดน ล้วนเปลี่ยนสี หากภูเขาปีศาจโบราณที่อยู่เหนือหัวของหลัวซุยนั้นถูกสร้างขึ้นโดยรูปแบบที่ควบแน่นของเหล่าเทพเจ้า ลำแสงรูนที่พ่นออกมาจากขวดบนถนนนี้ก็เหมือนกัน และเมื่อเปรียบเทียบกับภูเขาเวทมนต์ที่หลัวซุยตกลงมาอย่างน่าสยดสยอง รูนแห่งเส้นทางที่ไม่มีที่สิ้นสุด หากแม่น้ำแห่งสวรรค์เอียงไหลกลับขึ้นมากระทบกับภูเขาเวทมนต์ที่ตกลงมาจากท้องฟ้าไม่มีที่สิ้นสุด ปัง เพียงชั่วครู่ต่อมาเรื่องน่าตกใจก็เกิดขึ้นภูเขาเวทมนต์ไทโกะอันยิ่งใหญ่ภายใต้การกวาดล้างของรูนบนถนนที่ไม่มีที่สิ้นสุด จู่ๆก็แตกร้าวและระเบิดออกมา อะไร หลัวซุยโกรธจัด เขาไม่เคยคิดเลยว่าวิธีการที่ทรงพลังที่สุดของเขาจะพังทลายลงและเขาไม่สามารถต้านทานการโจมตีได้ ในเวลาเดียวกันเขาก็รู้สึกกลัวเช่นกันเพราะความแข็งแกร่งของคู่ต่อสู้อยู่นอกเหนือจินตนาการของเขา เขาสูญเสียและรู้สึกถึงลมหายใจแห่งความตาย แรงลูโอเอไอโกรธมากและต้องการล่าถอยและวางแผน แต่เย่ลิงยุนไม่ให้โอกาสเขาเลยขวดดาวในมือของเขาชี้ไปที่ลูโอเอไอโดยตรงในช่วงเวลาต่อมาอักษรรูนดาวที่ไม่มีที่สิ้นสุดก็ท่วมลูโอเอไออย่างสมบูรณ์ หัวเราะ เสียงแผ่วเบาดังขึ้นหากหิมะภายใต้ดวงอาทิตย์ที่แผดจ้าละลาย และทุกคนไม่ได้ยินเสียงกรีดร้องด้วยซ้ำ หลัวซุยก็ละลายกลายเป็นควันไฟจางๆทำลายล้างจนหมดสิ้นในป้ายถนนที่ไม่มีที่สิ้นสุดในบทความ ต่อไป เสียงของเย่หลิงหยุนยังคงไพเราะและไพเราะมากแต่การฟังหูของกษัตริย์หนุ่มแปลกหน้าหลายคนก็เหมือนกับเสียงของนรกที่กระตุ้นจิตวิญญาณทำให้พวกเขาเป็นลมเล็กน้อย จาก WU เทียนไปจนถึงบลัดฟีนิกซ์ไลออนไปจนถึงลูโอซุยผู้เล่น3คนเลี่ยนชันแต่พวกเขาทั้งหมดพ่ายแพ้ด้วยความรกร้าง ซึ่งเป็นเวลารวมกันขององค์การต่อสู้ทั้ง3ครั้งแม้จะน้อยยกว่าการต่อสู้ครั้งก่อนๆด้วยซ้ำความเย่อหยิ่งของคนรุ่นเยาว์ในต่างประเทศเหล่านี้ไม่สามารถมองเห็นได้เลย ผู้หญิงคนนี้แข็งแกร่งแค่ไหนจากทุ่งนางฟ้าที่อยู่ตรงหน้าเธอ ไม่เพียงแต่กษัตริย์หนุ่มจากภูมิภาคอื่นๆเหล่านี้ยังตกตะลึงแต่แม้แต่ความเย่อหยิ่งเหล่านี้จากภูมิภาคแพนหวังยูกอดไม่ได้ที่จะรู้สึกประทับใจกับความแข็งแกร่งอันทรงพลังของเย่ลิงยุน ก่อนหน้านี้แม้ว่าเย่ลิงยุนจะเปรียบเทียบกับเทียนหวังเจี้ยวส่วนใหญ่ในพันวังยูแต่มันก็เป็นเพียงเรื่องขององค์การอภิปรายเทียนเจี้ยวเหล่านี้ไม่ได้ใช้กำลังเต็มที่ ดังนั้นแม้ว่าพวกเขาจะสูญเสียมือของเย่ลิงยุนพวกเขาก็ไม่สนใจ แต่ตอนนี้พวกเขารู้แล้วว่าความคิดก่อนหน้านี้ของพวกเขาไร้เดียงสาและไร้สาระเพียงใด หากพวกเขาใช้ความแข็งแกร่งที่แท้จริงจริงๆฉันกลัวว่าพวกเขาจะแพ้ยิ่งกว่านั้นอีก คุณขึ้นมา เย่หลิงหยุนเหยียดนิ้วหยกของเธอออกอีกครั้ง และคลิกแบบสุ่มเพื่อเลือกคู่ต่อสู้คนต่อไป คราวนี้มหาอำนาจต่างชาติที่เธอเลือกในที่สุดก็หยุดส่งเสียงโห่ร้อง และสีหน้าของเธอก็ไม่อาละวาดอีกต่อไป แม้จะรู้สึกหวาดกลัวเล็กน้อยก็ตาม ในแง่ของความแข็งแกร่งเขาไม่เก่งเท่าลูโอ AI ที่เพิ่งเสียชีวิตถ้าเขาเล่นจริงก็ไม่ได้เป็นผลจากการถูกทรมานใช่ไหม แต่ตอนนี้เย่หลิงหยุนได้เลือกเขาแล้ว ตราบใดที่วัวเทพทองคำไม่พูดเขาก็ต้องไป เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ผู้เย่อหยิ่งจากต่างแดนก็มองดูวัวเทพทองคำด้วยสายตาคาดหวัง หวังว่าเขาจะหยุดตัวเองจากการเล่นได้ อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้เกิดความสิ้นหวังที่เย่อหยิ่งอย่างแปลกประหลาดนี้คือแม้ว่าวัวทองคำจะพูด แต่คำพูดนั้นไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการจะได้ยิน ขึ้นไปและเลื่อนเวลาออกไปฉันไม่คิดว่าจะมีอัจฉริยะเช่นนี้ในแดนสวรรค์แห่งนี้ ฉันให้ผู้ใหญ่ทุกคนแก่คุณแล้วความเย่อหยิ่งที่แท้จริงของโลกของฉันกำลังจะมาถึง เสียงของวัวเทพทองคำนั้นเย็นชาและโหดเหี้ยม ดังนั้นเทียนเจี้ยวที่แปลกใหม่ในประเด็นของเย่ลิงยุนจึงขึ้นมาบนเวทีเพื่อชะลอเวลาและรอให้ราชาที่แปลกใหม่ตัวจริงมา อัจฉริยะที่แปลกใหม่ที่ได้รับการตั้งชื่อ แม้จะสิ้นหวังในใจแต่ก็ไม่กล้าที่จะฝ่าฝืนคำสั่งของวัวทองคำและทำได้เพียงรีบรุดไปข้างหน้าเพื่อต่อสู้กับเย่หลิงหยุน แต่ผลลัพธ์สุดท้ายเป็นสิ่งที่คาดเดาได้ ความเย่อหยิ่งอันน่าสลดใจที่แปลกประหลาดนี้ ซึ่งยืนกรานเพียงชั่วครู่เท่านั้น ก็ถูกเย่หลิงหยุนสังหาร ต่อไป เสียงที่เย็นชาและโหดเหี้ยมดังขึ้นอีกครั้ง ชาวต่างชาติผู้แข็งแกร่งซึ่งถูกเย่หลิงยุนฆ่าในที่สุดก็ถูกเธอฆ่าทีละคนและทรายสีเหลืองอันกว้างใหญ่ใต้เท้าของเธอก็กลายเป็นสีแดงด้วยเลือด ในดินแดนนางฟ้าฉากเลือดเดือดที่คนเทียนเจียวหลายคนเห็นเป็นฉากแบบไหน หนึ่งคนต่อต้านคนรุ่นใหม่ที่แปลกใหม่ หากข่าวนี้ถูกส่งกลับไปยังดินแดนนางฟ้า ฉันเกรงว่าจะทำให้ทั้งดินแดนเทพนิยายสั่นสะเทือน ในขณะนี้ในทิศทางของดินแดนต่างแดนกษัตริย์หนุ่มเหล่านั้นที่ยังเย่อหยิ่งเมื่อก่อนแม้จะส่งเสียงโห่ร้องมาเป็นเวลานาน ในที่สุดก็กลายเป็นใบ้โดยสิ้นเชิง พวกเขาไม่กล้าส่งเสียงดังอีกต่อไป โดยกลัวว่าพวกเขาจะเป็นเครื่องบูชาต่อไปของเย่หลิงหยุน อย่างไรก็ตามหลังจากที่เย่หลิงหยุนตัดศีรษะและสังหารชายที่แข็งแกร่งเกือบ10คนอย่างต่อเนื่อง การทารุณกรรมที่ทำให้ความเย่อหยิ่งแปลกใหม่เหล่านี้เย็นชาก็จบลงในที่สุด วัวเทพทองคำก้าวไปข้างหน้าเพื่อป้องกันไม่ให้เย่หลิงหยุนเลือกคู่ต่อสู้ของเขาต่อไป ความเย่อหยิ่งที่แท้จริงของโลกของเราได้มาถึงแล้ว และคู่ต่อสู้คนต่อไปของคุณคือเขา ด้วยคำพูดของวัวทองคำลมหายใจอันมืดมิดที่อยู่ด้านหลังเริ่มเคลื่อนไหวอย่างบ้าคลั่ง แสงสีทองสัมผัสได้โอนเอ็นความมืดก็สลายไปและมีสิ่งมีชีวิตออกมาจากที่นั่น